ดูคนจริงก็วาดกันพี่ก็ดูดูคนจริงก็วาดกัน เธอก็วาดรูปสวยเหมือนกันนะเนี่ยเอาไปบอกจริงมันต้องถือปืนแบบมือยาวๆแบบนี้ฮะ ใครดูจู ไม่มีใครบอกเลยว่ามันจูอ่ะฉันจะปิดรูปนี้นะพอแล้วไปวาดอีกคนดีกว่าวาดพี่ป๋าโจอีกคนนึง <laughs> ผอมๆผอมๆมันนี่นางมันนี่ อย่างพี่ป๋าโจผอมมันย้อนไม่ค่อยกินข้าว <laughs> คือ พี่พี่คิดว่าใครวาด คือโจจมูกเป็นแบบนั้นน่ะ โจตาเป็นแบบนั้นน่ะมีคนมาบอกว่าไอ้เบิ้มวาดแสดงว่าเบิ้มมันเกลียดจ๊อดแหละเบิ้มมันคิดถึงจ๊อดอะคือจ๊อดงอมันมันไม่จำเร็จเลยครับพี่ก็ดูจ๊อดงอเบิ้มมันยังไม่ไม่จำเร็จเลยมันบอกว่าไอ้จ๊อดมันไม่ต้องมางอนะมันโกรธร้อยวันอ่ะตอนนี้เดี๋ยวประมาณแปดสิบกว่าวันแล้วตอนนี้จ๊อดจะวาดรูปมันบ้างเดี๋ยวเข้าไปวาดรูปแป๊บ ดูจ๊อดนะดูคนจริงก็วาดกันงำอ่า ดูคนจริงก็วาดกันพี่ก็ดูดูคนจริงก็วาดกัน
จดอยากจะเต้นจะเต้นจะเต้นท่านี้จดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักที
อยากเห็นจ๊อดหน้าขาว
จดอยากจะเต้นจะเต้นจะเต้นท่านี้จดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักที จดอยากจะเต้นจะเต้นจะเต้นท่านี้จดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จดอยากจะแรปจะแรป
ขอบคุณงานสิบดาวรูปอะไร
จะแรป
อ่ะพี่ก็ดูทายนะ ทายให้ถูกสักสามรูปจะเดี๋ยวจะวาดรูปไอ้เบิ้ม เอารูปนี้ก่อน อืม แมน เงี้ย อ่ะ รูปอะไรวะ อ่ะทายถูกรูปอะไร ทายถูกก่อนนี่ก็สวย จางมีคนทายถูกทำไมจางอ่ะ เธอก็ว่ารู้สวยเหมือนกันนะเนี่ยมีคนทายถูกเขาเป็นจางจางนะไม่ใช่ตุ๊กตาไม่ไม่ใช่จิ้งจก มีคนทายถูกก็จางว่ะ โอเคครับถูกกันหนึ่งรูป ขอบคุณนะครับจิบดาวจาง <laughs> อันนี้ต่อ
จดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักที
ไดโนเสาร์
เนี่ยเจ้าบ้าแล้วพี่ไม่ใช่ไอ้เจ้า จิ้งจก แมว หมา หมาบ้านพี่ที่คอยาวขนาดนี้อ่ะ ยีราฟ ยีราฟยีราฟเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ขอจัดอีกตัวนะ ขอจัดอีกตัวหนึ่งถ้าพี่พี่ได้ตัวแสดงว่าพี่พี่เก่งมากคือพี่พี่มีความสามารถที่แบบว่าพี่เก่งมาก
จะเต้นท่านี้จดอยากจะร้อง
ไอตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
จดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักที
อะไรอะอะไรอะ อะลาลามันปี
จดอยากจะเต้นจะเต้น
อ่านอ่านมันปีเดียน
จะร้องจะร้องเพลงนี้จดจะแรปจะแรปจะแรปสักที
ปิด เฮ้ยจะวาดรูปเก่งเหมือนกันนะเนี่ยพี่ได้ได้เป็ดได้เป็ดเป็ด
เป็ด
จะก็วาดรูปเก่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะจะวาดรูปจัดตัวต่อไปนะ มีคนทายว่า มนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวเป็นคำตอบที่ที่ ที่พี่ครับ ดูดีๆดูดีๆมีคนทายว่าเมียปะ ตายมีคนทายว่าไอ้เบิ้ม ถ้าไอ้เบิ้มนะถ้าไอ้เบิ้มนะมันต้องมีเขี้ยวแบบนี้ด้วยเป็นจาเป็นยักษ์ <laughs> เนี่ยไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มต้องมีเขี้ยวเป็นยักษ์ แล้วไอ้เบิ้มอ่ะไอ้เบิ้มของจริงมันต้องถือปืนแบบมือยาวๆแบบนี้นี่แล้วมันก็ถือปืนถือปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้ากระบอกใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะมันก็ยิงคนเป็นตัวเลยไอ้เบิ้มของจริงอ่ะมันถือปืนอย่างนี้นี่แล้วมันก็ใส่ลูกมันก็ยิงผู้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 ออกไป <laughs> ไอ้เบิ้มดูป่าวะ อันนี้เป็นรูปของไอ้เบิ้มถือปืน <laughs> เดี๋ยวจะเอารูปขึ้นมาเทียบแป๊บนึง เหมือนป่าวะ แล้วนะ
จดอยากจะเต้นจะเต้นจะเต้นท่านี้จดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จดอยากจะแรปจะแรปจะแรปสักที
เหมือนเปล่า
อืมกูดูอยู่
ฮะ ใครดูจู ไม่มีใครบอกเลยไอ้เบิ้มจูอ่ะเนี่ย คือแบบพี่คนดูบังคับจอดวาดอ่ะ พี่พี่บังคับจอดวาดอ่ะเบิ้ม คือตอนไม่ตั้งใจจะวาดเบิ้มบอกจะวาดให้สวยอ่ะเนี่ยแล้วพี่พี่บอกว่า จอดลองทำเป็นเบิ้มเป็นยักษ์ดิจอดลองใส่เขี้ยวให้เบิ้มจอดก็เลยใส่เขี้ยวให้เบิ้มที่ปากเนี่ยเห็นเขี้ยวเปล่าคือจอดไม่ตั้งใจจะใส่เลยนะเนี่ยข้างๆเนี่ยแบบว่าพี่พี่บอกว่าเราใส่เขี้ยวที่จอดแต่จอดไปใส่พี่ไม่รู้จอดนะ จอดก็เลยใส่เนี่ยแล้วก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้าอ่ะ พี่คนดูบอกว่าจะถือเบิ้มถือปืนไปเลยไม่ได้ตั้งใจแกล้งเบิ้มนะ จริงๆ จริงอะดอทจริงๆ เบิ้มดูดูแป๊บนึงดิ แป๊บนึง แต่เบิ้มมันโกรธจอดอะ เบิ้มมันโกรธจะเปล่า ไม่เป็นไรกูว่าลิงแล้ว ดันเหมือนมุง
เต้นท่านี้จดอยากจะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จดอยากจะแรปจะแรปจะแรป
อ้าว ไอ้เบิ้มไม่ได้วาดรูปจ๊อดอ่ะ นี่ไม่ใช่รูปจ๊อดอ่ะลิงสมัยนี้นี่ไหนไปดีนะหน้ามันเหมือนจ๊อดเฉย เดี๋ยววาดดีๆก็ได้แต่วาดดีๆก็ได้เบิ้มวาดดีๆก็ได้เนี่ยวาดรูปเบิ้มดีๆก็ได้เนี่ยดูนะ วิธีวาดรูป อันดับแรกเลยพี่ๆอ่ะ ต้องวาดโครงหน้าก่อน โครงหน้าวาดแบบนี้ตรงๆวาดโครงหน้าตรงๆนะโครงหน้าวาดตรงๆพี่อย่าให้เบี้ยวจะวาดรูปเบิ้มนะอย่าเบี้ยวมันเลยนิดเลยแล้วพี่ก็วาดตาตาพี่ก็ดูก็ต้องแบบว่าตาไม่ต้องโตมากตาแบบว่าพอประมาณถ้าพี่ก็ดูวาดตาโตเกินไปอะมันจะตลกมาก โอเคมากวาดตาไม่ต้องโตมากแล้วอะไรเนี่ยมันมันถ้าโตมากมันจะตลกจมูกเป็นคนดูว่าอย่างว่ามันแหลมเยอะนะถ้ามันแหลมเยอะมันจะน่ากลัวมันจะเหมือนแบบว่า ไม่ได้คนน่ะ จริง แล้วก็ปากก็เหมือนกันปากพี่ก็ดูอะว่าปากแบบว่าปากแบบว่าอืมไม่ต้องใหญ่มากเท่าไหร่ปากอ่ะแล้วก็ผมผมพี่ก็ดูก็ทำดีๆอันนี้ต้องว่าเบิ้มหมูนะ แล้วก็เบิ้มมีหน้าม้าด้วยหน้าม้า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  เนี่ยด้านลูกตาแบบว่าไม่มีตาไม่มีตาไม่มีตาเนี่ยมันจะตลกพี่คนดูต้องใส่ปากกาให้ทีนึงนี่นะปากกาตา ปากกาตา ปากไม่มีฟัน แต่ฟันนิดนึงสองน้ำซี่ <laughs> จะไม่รู้นะว่าเหมือนใครอ่ะ จะว่าใครก็ไม่รู้ น้ำไม่หมดน้ำไม่หมดมีน้ำลายไหลด้วยน้ำลายไหลน้ำลายไหลไหลมากองบนพื้น <laughs> น้ำลายไหลมากองบนพื้นเนี่ยน้ำลายไหลกองบนพื้น <laughs> ฟ้องเบิ้มเนี่ย ถ้าพี่ก็ดูไปฟ้องไอ้เบิ้มมันเบิ้มมันจะไม่หายงอนจอด จอดจะปิดรูปนี้นะพอแล้วแต่ว่าอีกคนดีกว่าว่าพี่ป๋าโจอีกคนนึง <laughs> พี่ป๋าโจต้องแบบว่าหน้าแบบ แล้วต้องผมพี่ป๋าโจต้องต้องผมปกปก แล้วต้องผมพี่ป๋าโจต้องเป็นตองสี สีนี้สีนี้สีนี้พี่ป๋าโจต้องลูกตาประมาณนี้
จะร้องจะร้องจะร้องเพลงนี้จดอยากจะแรปจะแรป
จมูกประมาณนี้จมูกประมาณนี้แล้วก็ปากด้วย
จะแรป
มาแล้วแหววเต้าจ๊อดดด
ปากพี่ป๋าโจคิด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 ว่าโดนยิงอ่ะคิดว่าโดนจอดยิงอ่ะพี่ป๋าโจก็เลยคิดก็เลยคิดมีหูหรือหูพี่ป๋าโจอ่ะมีคิ้วตรงกลางแล้วคิ้วคิ้วมีคิ้วด้วย นะพี่ป๋าโจก็ต้อง แบบว่าผอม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 นี่นั่งมันนี่ อย่างพี่ป๋าโจผอมมันจอนมันก็กินข้าว ให้อาจารย์ก่อน ป๋าโจ เหมือนไว้เลยจ๊อด ป่าตัวทีมอยู่จ๊อด มีคนลงคลิปเนี่ยหนู
คิดถึง
อูคนหรือหลูอะไรมันเนี่ย ล่อเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนพี่โจปะล่ะ อ่ะนักกีฬาเหมือนคนหัวใจแล้วไม่เหมือนคนไหล